เป็นคนที่ว่ารู้จักกันนะครับ แต่วันนี้รู้จักท่านแล้ว และจะรู้จัก
การศึกษาสูงสุดปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาน ขององค์การบริหารส่วน จังหวัดชัยภูมิ อันนี้ก็คือ
เป็นบุญที่ได้มาเจออีกรอบหนึ่ง จริงๆถ้าใคร ยังอยู่คำยางประมาณสัก 2-3 ปีย้อนหลัง ก็คงจะเห็นผมไปที่โรงเรียน นะครับเพราะผมว่าวิ่งมาที่หนองหานก็นึกว่าจะไกลก็วิ่งมา30 กิโลก็โอเค นะครับก็ตามคุณครูทายาทของกรมสามัญที่2นะครับเกียรตินิยมอันดับ2วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์นะ อุตสาหกรรมศิลป์นะครับ ก็มาเรียนดีนะครับก็เป็นอีกครูหนึ่งที่มีคุณภาพนะครับในส่วนของวันนี้ที่มาก็ ในหัวข้อค่อนข้างใหญ่นะจะทำแผนพัฒนาการศึกษา นะครับก็หลักสูตรที่ได้ให้เวิร์กช็อปด้วยมันก็ต้อง2 วันเหมือนกับที่อุดรจัด ก็เวิร์กช็อป2 วันก็เขาก็เอาปัญหาความต้องการมาเสร็จก็จะนั่งในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพก็ไล่จนจบได้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ work ก็จะเป็น ในส่วนของข้อมูลของทำความเข้าใจกับพวกเราก่อนเพราะตอนนี้เป็นห่วงหลายๆที่ นะครับหลายๆที่ไปสื่อความหมายว่ารอบที่เขาให้ทำตามหนังสือสั่งการพอ4 ปีก็ทำมาแล้วเพราะนั้นงวดนี้แผน5 ปีแน่นอนนะเขาให้ใช้ชื่อว่าแผนพัฒนาการศึกษานะครับ นะแผนนี้จะเป็นแผนแม่บท นะแผนนี้จะเป็นแผนแม่บทตามหนังสือสั่งการพ5232เลยนะครับอย่างเช่นชัยภูมิมันก็จะเป็นแผนพัฒนาการศึกษาพศ2561ถึง2นั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปดูที่ท้องถิ่นจังหวัดสกลนครเขาทำแผนไว้กี่ปีมันจะต้องสอดคล้องกัน นะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแบบนั้นส่วนแผนอีกตัวหนึ่งนะผมบอกแล้วว่าแผนโรงเรียนมันจะมีอยู่2การประจำปีเนี่ยมันมี2เล่ม มี2เล่มก็คือแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณกับแผนปฏิบัติราชการประจำปีใช่ไหมครับแผนประจำปีงบประมาณถ้าเขียนในเรื่องของแผนประจำปีงบประมาณมันจะต้องมีพศต่อท้าย ศึกษาไม่ต้องมีคำว่าพศถ้าปีการศึกษานะงานวิชาการไม่ต้องมีพศนะครับ อย่าไปใส่พศอีก นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ถูกนะครับเราจะได้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กนักเรียนเขาแถมมีสารมาให้เด็กนักเรียนนะถ้ามีเงื่อนไขแบบนี้ท่านผอ.จะต้องเรียกประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาก่อนทันที ให้คณะกรรมการสถานศึกษาลงมติเห็นชอบที่จะรับเงินบริจาคในครั้งนี้ อำนาจก็จะเป็นนายกเป็นผู้อนุมัติโครงการทั้งหมดเว้นแต่นายกมอบอำนาจจะต้องเป็นหนังสือที่เป็นลายลักษณ์อักษรเขาก็อาจจะมอบเพราะฉะนั้นถ้าเขามอบ200,000ผิดไหม ไม่ผิดนะครับเขามอบได้นะครับ500,000ก็โอเคแล้วล่ะสำหรับโรงเรียนเราที่มีโครงการคงจะไม่มันก็ลำบากอยู่หลายที่หลายแห่งอยู่ของอุดรนี่เขาก็โครงการอะไรต่างๆโต๊ะเก้าอี้ครูโต๊ะเก้าอี้นักเรียนเขาก็ให้นะโต๊ะเก้าอี้ผอเขาตอนนี้เพิ่งเปิดปีงบประมาณได้ผอการศึกษานั่งคุยกับผมเมื่อวานได้เพิ่งการศึกษาไปแล้ว100 ล้านบาท
ต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะอยู่ในฝ่ายใดก็ตาม โครงการส่วนมาก โครงการส่วนใหญ่จะโหลดใหม่มาอยู่ที่ฝ่ายเป็นโครงการที่อยู่ในฝ่ายอำนวยการ โครงการของฝ่ายอำนวยการอันนี้ก็คือโครงการที่เกี่ยวข้องกับค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณการสอน เหล่านี้อีก 7% คืออยู่ที่ฝ่ายอำนวยการ และอีกหนึ่งโครงการนะคะอีก ข้ามหัวข้อนี้เลยค่ะ เริ่มแรกก่อนที่คุณครูจะเขียนโครงการนั้น คุณครูจะต้องทราบก่อนว่า โครงการของคุณครูใช้เงิน ถ้าโครงการของคุณครูจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณจากโครงการที่มีวัตถุประสงค์ชัดเจน และโครงการที่มีรายการชัดเจนอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น การซื้อหนังสือ การซื้ออุปกรณ์การเรียน ชุดนักเรียน